ม่มาอขอโทษนะคะเกียรก็อยากทำอะไรปังๆให้กินแต่ตอนเนี้ยปังปีน้าเลยคะ่ะ ได้ค่ะค่ะเสร็จแล้วค่ะอะไรเสร็จแล้วคะก็พี่มาได้บอกอ่านนะแป๊บเดียวไม่ใช่หรอคะกวนนั่นเราอ่ะขออภัยค่ะไปแล้วค่ะอือพี่มือหนลุกเพื่อนอะเพื่อนพี่จับแย่งอ่ะ นี่พี่ว่าพี่คุณหน้านองมากเลยนะพี่เป็นใครอะคะพี่ชื่อสินทรแล้วน้องอะชื่ออะไร ยังไม่เข้ามาอีกเหรอนี่มีเมียย่างมีตั้งเขินชอบคนแถวนี้ไหมว่างอ่ะอม,มากินข้าวที่บ้านสิดึกๆก,ก็ได้เบอร์โทรเบอร์อะไรอ่ะจิมาไลเอาเขาไปก่อนเดี๋ยวออกมาใหมจิมาไลอะไรอีก เสร็จหรือยังอะคุณพ่อเสร็จเร็วนะเราอ่ะอุ้ยจับมือด้วยผิดผีละนขอพิงหน่อย่ากินเผ็ดนะคะแต่ถ้าชอบคนเผ็ดๆผ็ะแถวนี้นะจ๊ะพี่มาลายเฮ้ยนี่อยู่แถวนี้เหรอพี่จำหนูได้ด้วยหรอคะหนูอะไรของมึงวะ นี่ตโลเป็นตุ๊ดจริงๆใช่ไหมเนี่ยคุณแสนใครคะเนี่ยหล่อจังมีเมียยังเราอะ่ะมันไรเขาไม่ได้ถือเก,กงพ่อนายอะ่ะมันทำอะไรที่นี่หรือว่าได้แอบตามเรามาอหเวสแค่จะอยากแอบตามมาึงมาบ้านเพื่อนเราอยู่ท้ายซอยเรามาหาเพื่อนเว้ย<อ>นี่แอบกินยาคุมมัะเนี่ยฮะเป็นตุ๊ดใช่ปะ

คุณแสเน่าทำไมไปทำกับเขาแบบนั้นคะก็ไอเนี่ยแหละที่อยู่คณะติดกันแล้วเมื่อวันก่อนก็มีเรื่องกันอีกมันเกือบขับรถมอเตอร์ไซค์ชนแสนแล้วเซียวจังเลย